ฝนตกหลายวันเลย แล้วเราก็ไม่ได้ลงสวน เวลาฝนตกนี่อะไรมันก็เจริญงอกงาม <laughs> พอมีอาหารเราก็คาดว่ามีศัตรูพืชมาละ นี่ น่าจะเป็นร่องรอยของ กระรอกกระแตนี่แหละเนาะ นี่หน่อไม้บงหวานนะคะ ไม่เอาออก เอาไว้ให้มันกินให้หมดหน่อแล้วกัน บงหวานเยอะเลยค่ะ ฝนลงมา นี่ สองหน่อนี้เพิ่งโผล่ขึ้นมา ดินยังเกาะอยู่ นู่นก็อีกหน่อหนึ่ง เยอะเลย หน่อไม้บงหวานของเรา นู่น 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 นี่อีกหน่อหนึ่ง เยอะ กระรอกกระแต หรืออะไร เดี๋ยวหอยทากจะตามมาแน่ๆ <laughs> หอยทากมารุมแน่ กินไป กินไป